สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity นะครับ อ่าคลิปก่อนหน้านั้นนะครับโอ๊ตได้ทำเป็นอ่าบริเวณรอบๆนี้นะครับ วันนี้นะครับมีกิจกรรมดีๆเชียงใหม่นะครับ ที่นี่คืออ่า ตลาดนะครับจริงใจหรือว่ากาดจริงใจนะครับ ซึ่งก็วันนี้เป็นกิจกรรมพิเศษนะครับ เรียกได้ว่า สนุกแล้วก็มีสินค้าครบครันนะครับ มีหลายอย่างสินค้าส่วนมากก็จะเป็นงานหัตถกรรม handmade แล้วก็สินค้า สินค้าเสื้อผ้าแฟชั่นและของแต่งบ้าน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งของกินนะครับ มี food center มี food truck
ประ กาศจากทางโครงการ JingJaiMarket ครับ
นะครับ
ท่านเจ้าของรถทะเบียนหมายเลขทปต
<coughs> แล้วนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ
สพศาลา
วันนี้นะครับมีจัดกิจกรรมนี้แค่
หกสองแปดสองกรุงเทพมหานคร
สี่วันนะครับ ตอนนี้เป็นภาพบรรยากาศของกลางคืนนะครับ
กรุณาย้ายรถของท่านด่วนครับ ท่านเจ้าของรถทะเบียนหมายเลขทปตสพศาลา
อ่าก็จะเปิดตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึง
หกสองแปดสอง
สี่ทุ่มของคืนนี้นะครับ ซึ่งไม่เคยจัดงานแบบนี้มาก่อนนะครับ
กรุงเทพมหานคร
เป็นการส่งเสริมการขายนะครับ
กรุณาย้ายรถของท่านด่วนครับ ขอบคุณครับ
ซึ่งคลิปก่อนหน้านั้น สอง คลิปจะเป็นในช่วงของเวลา อ่าหัวค่ำนะครับ ตอนกลางวันก็จะเห็นเป็นอีกบรรยากาศหนึ่ง แต่วันนี้นะครับ ตอนนี้ก็เป็น นะครับในมีอ่าบรรยากาศของตอนกลางคืนนะครับ ก็เปิดหลายร้านนะครับ นี่ก็เป็นโซนหนึ่งนะคะ เป็นโซนที่อ่าปกติแล้วก็จะมีวันเฉพาะวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับตีสี่ถึงบ่ายสองโมงนะครับ ก็จะบรรยากาศโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ มีร้านเยอะแยะมากมายนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นงาน handmade นะครับ งาน อ่าเสื้อผ้าแฟชั่น แล้วก็กระเป๋าหมวกนะครับต่างๆ ที่ส่วนมากจะเน้นผ้าใยธรรมชาติ ผ้าใยกัญชง ผ้าฝ้ายนะครับ นะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับในโซนนี้ก็จะประมาณนี้ แล้วก็โซนอื่นๆก็ คนก็จะเยอะเหมือนกันนะครับ เยอะกว่าตรงโซนนี้นะครับ เดี๋ยวโอ๊ตลอง อ่า pause ไว้แล้วก็ไปอีกโซนหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งนะครับที่ ต่อมาจากจากเมื่อกี้นะครับ ก็จะมีร่มสีขาวนะครับ เป็นมนต์เสน่ห์แบบเหนือๆนะครับ และฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นนะครับอาคารนะครับอเนกประสงค์ที่เป็นแนวไทยลื้อนะครับ นะครับ เป็นมนต์เสน่ห์แบบล้านนานะครับ ตรงนี้นะครับโอ๊ตก็อยู่ตรง center ของที่นี่เลยนะครับ ก็คือจุดศูนย์กลางนะครับ ซึ่งสามารถแยกเดินทางไหนก็ได้นะครับ ก็จะมีโซนขายเสื้อผ้านะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ ตรงโซนข้างหลังนี้เป็นโซนที่ขึ้นมาใหม่ เกิดขึ้นมาใหม่ทั้งหมดนะครับ วันเสาร์อาทิตย์ปกติแล้วจะไม่มีนะครับ ก็คือโซนของ food center นะครับ แล้วก็จะเป็นสินค้าต่างๆนะครับ ที่มีขายเฉพาะกิจคือวันนี้นะครับ คือนักท่องเที่ยวนะครับ ก็เยอะมากเลยนะครับ วันนี้นะครับ ก็อยากจะให้ชมในบรรยากาศของค่ำคืนนะครับ ว่าจะประมาณไหนนะครับ แสงสีเสียงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ มีการเล่นคอนเสิร์ตด้วยนะครับ เป็นไลฟ์คอนเสิร์ตหรือว่าคอนเสิร์ตแบบสดๆเลยนะครับ อ่า นี่ก็คืออ่า การโปรโมทนะคะ เป็นป้ายโปรโมทว่าวันไหนมีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ โอ้ก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับ พี่ๆที่อยู่จังหวัดใกล้เคียง หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดที่กำลังจะเดินทางมาเที่ยวนะครับ วันนี้ยังทันนะครับ พรุ่งนี้จะเป็นวันสุดท้ายและกิจกรรมดีๆแบบนี้น่าจะมีเกิดขึ้นบ่อยๆนะครับ และเกิดขึ้นทุกปีอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งก็ยังดีนะครับ ในช่วงฤดูหนาวนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นฤดูร้อนหรือฤดูฝนนะครับ ฝนอาจจะตกนะครับเนาะก็ไม่เหมาะ ฤดูหนาวนี่จะเป็นฤดูกาลที่เหมาะที่สุดในการจัดงานแบบนี้ Open Air นะครับ แล้วนอกจากตลาดนี้นะครับ เชียงใหม่ก็มีที่หน้ามอหลังมอนิมมานเหมินเยอะแยะนะครับ ที่จัดกิจกรรมดีๆ แบบนี้ในฤดูกาลนี้นะครับ High Season นะครับ ตอนนี้โอก็เนี่ยแหละครับแพลนกล้องให้อ่าดูอ่าพี่ๆ เอฟ ซี ได้ดูบรรยากาศโดยรวมนะครับ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็น่าเที่ยวนะครับ อิ่มหนำสำราญเลยทีเดียวนะครับ อิ่มอกอิ่มใจแล้วก็อิ่มท้องด้วยนะครับ เพราะว่ามีทุกอย่างให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้เลือกสรรนะครับ แล้วก็แข่งของแต่งบ้านต่างๆ ก็มีเยอะแยะมากมายนะครับเนาะ คลิปนี้นะครับ โอ๊ตก็อยากจะ อ๋อครับ <laughs> ตอนนี้โอ๊ตทำเป็นคลิปครับ ครับ ก็อยากจะให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้มาชมนะครับเนาะอ่าด้วยตัวเองนะครับในวันอ่าหยุดแบบนี้นะครับ กิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับ มีโดยเฉพาะอย่างยิ่งของกินนะครับ ก็น่าสนใจหลายอย่างนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงต้องล่ำลากันไปก่อนนะครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ โอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity ขอบคุณครับ